สีเหลืองเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คันนี้รถมือเดียวเลขไมล์เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ กับตัว Yaris หนึ่งจุดสอง TRD Sport Vivo ปี สองพันสิบหก นะคะ ฟังก์ชันได้มาครบเลยนะ ราคาเบาๆเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สีสวยมากลูกค้าค่ะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะ สีเหลืองแบบนี้ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลย ใครสนใจห้ามพลาด รับชมให้จบคลิปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถสวยๆมานำเสนอให้ได้ชมกันหนึ่งคันนะ คันนี้นะคะ สีสวยมากนะ สีเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะ เป็นตัว Yaris หนึ่งจุดสอง TRD Sport Vivo นะคะ เป็นชุดแต่งรอบคันจากโรงงานเลยนะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้รถไปใช้งานปีใหม่นี้รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ได้รถไปทันใช้ก่อนปีใหม่แน่นอนนะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้เป็นรถมือเดียวนะ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะคะ ราคานะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าราคาไม่แรงผ่อนสบายๆเลยนะ ได้เป็นรถโฉมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ฟังก์ชันได้มาค่อนข้างครบเลยนะ ป้ายทะเบียนนี้เลย หกกไก่บใบไม้ ห้าหกหนึ่งเก้า กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ชุดแต่ง ที อาร์ ดี แท้รอบคันจากโรงงานเลยนะ สีเหลืองนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานเช่นกันนะลูกค้า ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นลูกแก้วกลมๆ สวยๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ โคมไฟใสๆเลยนะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถไปใช้งาน ห้ามพลาดเลยนะคะ ช่วงนี้มีโปรขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะคะ ลูกค้าออกวันนี้ไปผ่อนค่างวดอีกทีกุมภามีนานุ่นเลยนะ เอารถไปใช้งานกันก่อนนะคะ ค่อยเริ่มผ่อนค่างวดสำหรับลูกค้าเครดิตดีเนี่ย ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สอง จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ เดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดสามารถออกรถได้แล้วนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ คันนี้นะสีเหลืองนานๆจะเข้ามาที่ลูกค้าขาเข้ามาแค่ปีละครั้งก็ว่าได้นะสำหรับรถสีเหลืองแบบนี้นะคะ สีหายากด้วยลูกค้าสวยๆเลย ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ พวกสันเหลี่ยมคมด้านข้างตัวรถนะมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะคะ ตัวล้อนะคะคันนี้เป็นล้อแม็ก ที อาร์ ดี นะคะ แม็กเดิมโรงงานนะ เป็นแม็กเฉพาะรุ่น ที อาร์ ดี เท่านั้นนะคะ คันนี้ได้เป็นยางมิชลินนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลยนะ ช่วงล่างสภาพเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เม็ดอาร์ตด้านในมีให้เห็นชัดเจน การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ ไฟเลี้ยวนะคะ ติดอยู่ตรงแก้มข้างรถ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะ รถติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลยลูกค้าขาได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้นะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ มือจับประตูสีด้านนะ เป็นสีเหลืองสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในเป็นสีดำ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ ภายในนะคะ สภาพสวยๆไม่ช้ำเลยนะคะ นี่พวงมาลัยสามก้านเดิมๆนะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะคะ ด้านข้างคนขับให้นะ มาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันนะคะคันนี้ อ่ะ นี่เลย เลขไมล์นะคะ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าได้ในส่วนของจอ Android ด้วยนะคะ เป็นระบบสัมผัสนะคะ แอร์นะ เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ภายในสวยๆเลย มีกล้องถอยหลังมาให้พร้อมนะ สภาพสวยมากนะคะ ฝ้าเพดาน ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะนะคะ ไม่มีร่องรอยอักขระยันต์ที่บังแดดหนึ่งฝั่งเนี่ยยังไม่ได้แกะพลาสติกออกด้วยนะคะ ส่วนตัวเบาะนะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนัง เบาะหนังสีดำด้ายเหลืองนะคะ ปักลาย ที อาร์ ดี นะคะ ตรงกลางนะนี่เบาะเดิมจากโรงงานนะคะ เบาะหนังเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าสภาพนะคะสวยๆไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะ เบาะสวยๆเลยนะคะ หัวน็อตซอกประตู สภาพเดิมสีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจนะแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ออกได้ทุกอาชีพหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ พวกชุดแต่งของเขาเนี่ยจัดเต็มเลยนะคะ แหลกข้างบนหลังคานะคะ ลูกค้านี่ ลายนะคะ ที อาร์ ดี Sport Vivo เป็นชุดแต่งเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าสวยเลย คันนี้แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ และเป็นสีที่หายากด้วยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆ นั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังสองฝั่ง ไว้เก็บสัมภาระได้ที่วางแก้วน้ำตรงกลางหนึ่งที่นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีรอยฉีกรอยขาดไม่มีช้ำเลยนะ เป็นและรถแฮชแบ็กห้าประตูพับเบาะได้นะคะ เขาจะมีที่กดพับเบาะตรงนี้นะ ลูกค้ากดแล้วก็ดันพับเบาะได้เลยนะคะ พับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือว่าวางสัมภาระได้ด้วยนะคะ ใครอยากได้รถไปใช้งานปีใหม่นี้รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ยไฟแนนซ์จะเริ่มหยุดทำการแล้วนะคะ เดี๋ยวผลอนุมัติออกไม่ทันนะลูกค้ารีบติดต่อกันเข้ามานะคะ เบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นัดเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้นะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสยินดีให้คำปรึกษานะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะสำหรับคันนี้นะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ เป็นตัว Yaris หนึ่งจุดสอง ที อาร์ ดี Sport Vivo นะคะ นี่โลโก้ ที อาร์ ดี นะคะ มีติดอยู่ชัดเจนนะ ป้ายทะเบียนนี้เลยหกกไก่บใบไม้ ห้าหกหนึ่งเก้า กรุงเทพมหานครนะคะ มีกล้องถอยหลังติดตั้งมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะ โลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังติดตัวไล่ฝ้ามาให้แล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามให้เห็นเด่นชัดเลยนะ กระจกหลังเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง นี่มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีฉากกั้นนะห้องเก็บสัมภาระให้ด้วยนะ ตรงนี้แต่ว่าไม่ได้แขวนนะ ลูกค้าเอามาใส่ได้ปกติเลยนะคะ กั้นระหว่างห้องเก็บสัมภาระกับห้องผู้โดยสารได้นะคะ พับเบาะได้ทั้งสองฝั่งเลย เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระหรือว่าวางสัมภาระได้ด้วยนะคะ นี่พับได้สองฝั่งเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆลูกค้าขาหัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลย โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ สวยเลยลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะ ไมล์ห้าหมื่นหกพันนะคะคันนี้ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเงินเดือน หมื่นสาม หมื่นสี่ ออกได้นะ หรือว่าเงินเดือน หมื่นห้าพัน ออกคนเดียวจบเลยลูกค้าขาใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามานะ สภาพสวยเลยนะ สีสวยด้วยสภาพสวยด้วยชุดแต่งรอบคัน แล้วก็เลขไมล์น้อยด้วยนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ นัดขอแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ชัดเจนนะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ เป็นรถปี สอง พันสิบหก นะคะ คันนี้หัวน็อตซอกประตูนะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ รถมือเดียวนะ คันนี้รถมือเดียวสภาพสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะ ใครสนใจอยากได้รถไปเที่ยวปีใหม่รีบติดต่อมานะคะ เอารถไปใช้งานกันก่อนนะ ผ่อนค่างวดอีกทีประมาณกุมภามีนานุ้นเลยนะคะ ใครสนใจรีบโทรมาเลยนะ นี่กระจกหน้าเดิมแท้โรงงานเช่นกันนะคะ สีเดิมโรงงานนะลูกค้าไม่ได้กลับสีมานะคะ อันนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าสีเหลืองสวยมากๆเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ใครสนใจห้ามพลาด เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แปดสิบหก แรงม้านะคะ เป็นรถอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเลย ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะ สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คนะคะ มีให้เห็นเด่นชัด พวกหัวน็อตแก้มนะคะ ด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ มาร์กแต้มสีด้านในมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ หัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะคะ สภาพสวยเลยลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะ ตรวจสอบเจอนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ เม็ดอาร์ตอีกหนึ่งฝั่งนะคะ มีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยขยับเขยื้อน หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ พวกสติกเกอร์คำเตือนติดอยู่ครบเลยนะ หรือว่ารูน็อตนะคะ กลมๆไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะ สภาพสวยเลยนะคะ ตาปั๊มฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจนนะลูกค้าสวยมากคันนี้แนะนำเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปไม่มีคำว่าผิดหวังนะคะ ใครได้ไปก็ว่าคุ้มนะคะ คันนี้เป็นรถ Yaris หนึ่งจุดสอง นะคะ ที อาร์ ดี Sport Vivo ชุดแต่งรอบคันจากโรงงาน เลขไมล์เพียง ห้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารถมือเดียวสภาพสวยเลยนะ ราคาค่าตัวนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาทเท่านั้นนะ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ เท่านี้ไม่พอนะคะลูกค้า ออกรถวันนี้ไปผ่อนค่างวดอีกทีปีหน้านู่นเลยนะคะ ประมาณกุมภามีนานู่นเลยนะ เริ่มผ่อนงวดแรกนะคะ ใครสนใจอยากได้รถไปใช้งาน อยากได้รถกลับบ้านไปเที่ยวปีใหม่ หรือว่าเอารถไปใช้งานตามชีวิตประจำวันทั่วไปเนี่ย รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะลูกค้า โทรหานัดได้เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรมาแอดไลน์มาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ